ตื่นเต้นอ่ะ
เราจะอยู่ในความสงบนะคะ ลองดีดกลับนะคะ
โอ้ยนึกว่ามันแย่กว่าเดิมอีก
<laughs> วันนี้เสียสมาธิเล็กน้อยนะคะ
เล่นไม่ได้
ทันจิโร่นะคะ
อะ
คิดว่าจะมาไหมคะ
ก็ไม่รู้สิ
ไฟฟ้าจะขึ้นอีก
โหเล่นไปตามแผนเราเล่นเราเล่น
อันนี้คือวางแผนไว้แล้วใช่ไหมคะว่าให้มันมาอย่างนี้
เปล่า อันนี้แถเฉยๆใช่
คือให้มันให้มันเคลื่อนที่ใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือมาใกล้ๆ แล้วก็วืด
อ้าวทำไมมืดอ่ะ
ขาปล่อยค่ะ เมื่อกี้ปล่อย จังหวะยกพอดีไฟฟ้าจะซ้ายอีกนิดนึง
อะไรอ่ะ
เหมือนคุณกดเร็วไปนิดนึง
อ่ะอันนี้กด
ถ้าดูจากภาพสโลว์ในสายตาฟ้า
ค่ะประมาณนี้
ซ้ายอีกนิดนึง อืม โอ้ มันบุด
มันบุดอ่ะ
ดีดอะ จะบอกว่ามันหมุนกับบวกบิด ตัวไหนคะ สีเหลือง
ค่ะ
จะเล็งเหลี่ยมไหนคะ
คอแขน
คอแขนนะคะ
ประมาณนี้ต้องหมุนนะ
ต้องหมุนใช่ไหมคะ ไม่หมุนนะคะ แต่ก็น่าจะเข้าได้อยู่ แม
เอาชมพูไม่ปิดขอบเลย
่ ยากหน่อยนะคะ
แต่ถ้าถ้าได้เหลี่ยมนี่น่าจะมีโอกาสลงปล่อง
อืม มาดูกันนะคะ ระหว่างตุ๊กตาลงปล่องกับขาคีบลงไปในปล่องเนี่ยอะไรมันจะลงนะคะ
โอ้ยได้อยู่นะป้า
ได้อยู่นะฮะ ตะเบียดสุดๆเลยนะคะ ต้องการคนช่วยมองด้านข้างไหมคะ
อ่า
ลงได้อีกค่ะ ได้อีกนิดนึงค่ะ ลงได้อีกนิดนึงค่ะ ไม่ได้นะคะ อ้าว อย่างนี้ดีกว่า นอนคว่ำแล้ว
ต้องอย่างที่ที่สุดเลยอันนี้ต้องเปิดยังไงบ้าง
เป็นป้าจะลงนิดนึง ไม่เอาดีกว่า เพราะขามันเอียง เออ แม่ ขาแอบปล่อยเบาๆนะคะ ใจแอนนะคะ
คอแขนได้เปล่าอ่ะหรือว่าแพมเพิร์สดี
ข้อแขนก็ได้นะคะ ตัวนี้ได้หลายแบบนะคะทรงนี้
งั้น งั้นงั้นคอแขนขอประมาณนี้
ข้อแขนนะคะ ต้องบิดนะคะ ขาไม่บิดนี่แทงหัว อ่า ได้หน้าหนึ่งหลังสองนะคะ
โอ้ย จริงๆจะบอกว่าวันนี้
สำหรับตู้จำหน่ายขนาดนี้นี่ถือว่าโอเคอยู่นะ
จริงๆจะบอกว่าวันนี้
แพมเพิร์สเอลไหมคะ
เราอาจจะตอนนี้จะบอกว่ากินตอนกินข้าวอะคีบตุ๊กตาในแอปได้สามตัว ก็เลยคิดว่าถ้าอันนี้ไม่ได้ก็คงดวง
อืม ได้ตัวใหญ่หนึ่งตัวด้วยนะคะ
ใช่ แบบนี้ก็คงดวงหมดละมั้ง
นอนด้านนี้คิดว่าเล็งให้เข้าแพมเพิร์สเอลได้ไหมคะ
ได้อยู่ต้องหมุนอยู่นะต้องหมุนไปทางนั้นเอา
ไหวใช่ไหมคะ
ค่ะ ประมาณนี้
อ่าเดี๋ยวขอขยับมุมสูงนิดนึงนะคะให้เห็นกันจะๆเข้าไหมคะไม่เข้านะคะติดหัวไหล่
มันไม่ยอมหมุนนะ
ติดหัวไหล่ติดหัวไหล่
มันไม่ยอมหมุนอ่ะ
ให้พี่ก็ตั้งให้ไหมคะ
อุ้ยหยอดไปแล้ว
อ่างั้นต้องลุยก่อนค่ะถ้างั้น พอแขนไหมครับพอแขน
ได้อยู่มั้งโอ้ย
ติดคอ
ประมาณนี้
อืม ติดหัวนะคะ เดี๋ยวตะคิดจะอ้าวเฮ้ย
โอ้ย เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
นอนด้านนี้ได้ลุ้นนะคะได้ลุ้นแพมเพิร์สเอวเบาๆนะคะ เอ
ประมาณนี้แล้วค่ะ
อปลายจะซ้ายอีกสักนิดนึง
ว่าแบบนี้ดีกว่า
อ่า กะว่าแม่นนะคะลงครับ กรึบแม่
ไม่เอาแล้วไม่เล่นละ
มีอย่างนี้ด้วย
สงสัยใช้ดวงไปกับคีบผ่านแอป
ได้ผ่านแอปไปหลายตัวแล้วนี่
ได้ผ่านแอปไปสามตัว
สามตัวค่ะ
ค่ะสงสัยดวงหมดไปเมื่อ
อ่ะงั้นลองอันนี้
ดวงหมดไปแล้วค่ะ
กี้แล้วค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวสุดท้ายแล้วก็อันนี้แล้วกัน
อันไหนคะ อันนี้อะไรคะ
พอแล้วกัน
คอนะคะ
ประมาณนี้
ขึ้นนิดนึงไหม อ่า อย่าหมุนนะอย่าหมุนกรึ๊บ แม่
โอ้โห
โอ้โห
เยี่ยมมาก
นั่งอย่างนี้
เยี่ยมสุดๆพอเถอะ
เหมือนเหมือนนั่งอ่อยเลย
ไม่ได้ละ
พอเถอะนะ
ค่ะ
ใช้ดวงกับออนไลน์ไปเยอะนะคะ
สงสัย ใช่